เอาแล้วครับ กับสิ่งที่เรารอคอย <laughs> นั่งเยอะๆผมเห็นแต่ขวดเฮ้ยวิ่งสองเส้นเลยไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน อ่า
มันเกี่ยว
หวานเจี๊ยบครับมันจะพันช่างมันไม่ต้องไปสนใจมัน นะครับมาแล้ว อ่า ผมว่าเดินมาหน้าเรือได้ได้ปะได้ปะไปไหน ฮะ เดินลำมันโอ๊ยค่อยๆครับ เพราะว่าปลามันจะออกหน้าเรือ โอ๊ยโอ๊ย ไม่รู้ปลายังไม่ทันขึ้นแล้วครับผมเตรียมสวิงก่อนแล้วล่ะ
เบ็ดฝั่งนู้นมีป่ะนะเบ็ดขึ้นก่อน
เอาเอานี้ออกเอานี้ออก นี่นะเขาเขา ถ้าถ้าปลาฉวยข้างนี้ก็เอาเบ็ดไปฝั่งนู้นนี่นี่นี่ออกเลยครับ เพราะมันเกะกะเอารอดมาเลยครับรอดมาเลย
ยิบเกลือไว้ลูกพี่ ของบ่เอามาป่ะ
ไอเดินเดินยังกระทำยังกระเป็นปลาบ่อนะ <laughs> อะไรนะปตีปอปลาบ่อปลากระพงเหรอ
อ๋อพันขวดนี้มาด้วยนี่หว่า ใช่ป่ะพันขวดมาขวดหนึ่งเหรอ
ไม่เป็นไรช่างมัน มันอยู่เส้นเดียวแหละ
สวยสวยสวย
น่าจะเป็นสละมั้งนะ
โดดปังเลยอ่ะ
เออ น่าจะเป็นสละ สามทางมันก็ได้อย่างนี้ระวังนะครับมาสีหลอดไฟขาดนะ หัวใจเย็นครับ โอ้มืออาชีพอุ้ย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 ช่างมันพันช่างมัน
ไหนอ่ะ
นี่นะครับขวดที่เราลอยนะครับมันไม่ได้เป็นขยะนะครับกลับมาหาเราเหมือนเดิมนะครับ นะไม่ใช่ว่าเราทิ้งขวด
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วตลาดจริงด้วย
สละเอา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 
โอ้ย
อ่า ให้ให้เป็นคนตักไม่ให้เป็นคนชงอ่ะ อุ้ยอุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ลากออกมาจูงมา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ทางนู้นละ
อือหือ ไทลินครับกี่ปอนด์ครับ
ตัวนี้สามสิบปอนด์ครับ
สามสิบปอนด์ อัดขี้แตกขี้แตกนางงานเนี่ย
มันเกี่ยวเละเทะเลยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่พันหรอกมันรูดได้ครับ ระวังเข้าป๊าบมาโอ้ข่าววับข่าววับใจเย็นๆนี่โอ้ย ยังกับเคลียร์มวยเลยครับตอนนี้ครับ อ้าวสวิงไปไหนครับอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอามั่นใจค่อยตักนะครับ
ตั้งใจเดี๋ยวมันตกใจ
อ่าไม่ใช่ว่านี่นี่นี่ปลาอยู่นี่
อายุนู้นอ่าเมื่อกี้ว่าจะมาทางนี้ไปนู้น
เอา เล่นมันก่อนเล่นมันก่อนเดี๋ยวมันก็ลา โอ้ยข่าวว่าข่าวว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งแย่ลงไป
อย่าเพิ่งให้มัน
เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวเบ็ดมันจะไปเกี่ยว
เบ็ดเกี่ยว
นี่เห็นไหมครับขวดนะครับเออ
โอ้
เข้าท้องเรือเข้าท้องเรือเอาเบ็ดคันลงครับงัดคันลงงัดคันลง โอเคเอ้ยถ้ามันมุดท้องเรือแย่คันลงน้ำอย่างเดียว โอ้ขาววับขาววับ นี่แหละครับเราจะมาเสียวอีตอนนี้แหละ หัวเรือไหมมาหัวเรือไหมเอาที่ถนัดไหม มาพลสวิงหลบไปเลยพลสวิง
เออรอรอ
เอามาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเอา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 
เอาดิ
เอาตักโอ้ย
โอ้ โอ้
นะลบ
ยสวยสวยสวย
ระวังเบ็ดเบ็ดเบ็ดปลาปลามันจะสะบัดนะครับไม่ใช่ว่าปลาอยู่ในสวิงมันที่ว่ามันจะ
ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลอดภัยนะ
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวแก้วพี่ยกโชว์
อ่ะทีนี้
เออ
ยกโชว์
ทีนี้ทีนี้ต้องแกะก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนวางก่อน
ชิปเปอร์
วางก่อนครับวางก่อน
เอาวางก่อน
เอาวางก่อนวางก่อนวางก่อน
เดี๋ยวนะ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 
เอาสวิงวางเลยครับ มันพันยังมันอย่าไปสนใจมัน
นี่
อย่าอย่าไปกลัว
ยอดสุดยอดสุดยอด
อ่าปลดอันนี้ออกก่อนครับ
ทีนี้หาวิธีปลดนั่นแต่
ฮะ ไม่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 
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตัดตรงนี้เลยมันจะปลดง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังใช่ไหม
ไม่ไม่ผมว่าให้เอาขวดน้ำออกก่อนปลดกิ๊บขวดน้ำออกก่อนครับขั้นต้นไม่ต้องไปลนมัน
อ๋อ
ไม่ต้องเป็นโลนได้แล้ว
ไม่ต้องไปทุบเขา มันอยู่บนเรือแล้วเสร็จเป็นไงครับ
เสร็จแล้ว
นะ
ไหนอะสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
ได้เหงื่อได้เหงื่อ
แกะไม่ออกหรอก <laughs> มองไม่เห็น
เอาแล้ว
ให้ผมแกะมองไม่เห็นแน่นอน
เดี๋ยวครับปลายังไม่ทันได้ตายอย่าเพิ่งไปนี่มันนำเพราะมันมีสามทางเห็นปะ
ครับ
มันจะสะบัดใส่มือเรา
มันโดนไหนเนี่ยมันโดนสามทางเหรอไม่ใช่
ไม่ไม่เบ็ดตัวแรก
โดนตรงกลางนี่
ตัวแรกตัวไหนช่างมันครับมันช่วยกันครับ
ใช่ไหม
เห็นบรรยากาศ ทีนี้ปลาเก๋าเราตกอันดับแล้วนะ
โอ
ตกไปแล้วตกไป้แล้ว
โห
อ่า
ตกไปแล้ว
หายไปเลยปลาเก๋าหายไป
ครับ
ปลาเก๋าเป็นไงครับ
หายหายไปเลยเก๋าห้าตัวหายไปเลย
พอดีสายตาดีมันช่วยพี่ปลดเนี่ยนะ
เออใครตายดีป่ะเลย
อ่ะเอาทำหน่อยทำหน่อยแล้ว
ตาวัยรุ่นอ่ะ
มองไม่เห็นว่ะ
เออ
เอ้แต่วัยรุ่นก็อย่างว่านะมันใช้
เนี่ยที่ที่อย่างเงี้ยช่วยหน่อยที่บางอย่างไม่ให้ช่วย
เยอะ
ใช่
อืม ระวังปลาดิ้นครับปล่อยไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย
โอ้โหมันโดดขึ้นว่าแล้วเสีย
อืมกิน
พูดไปขาดคำมันน่ากินนะบังเลยว่ะ
ผม ผมเห็น ผมเห็นแต่ตอนที่มันขวดมันวิ่งปื๊ดเอ้ยทำไมมันไม่วิ่งวะ
มันโดดมันเห็นตอนมันโดด
พักเดียวเห็นมันโดด
ตัวนี้ต้องตัดเหงือกเลย
การเลยใช่ไหมแทงเลือดออกเลยใช่ไหม
ให้ ไม่ปลดกิฟปลดยังรูดออกเลยครับรูดออกเลย มันเป็น พี อี ไงเราอย่าเพิ่งไปนะครับมันยังไม่ทันได้ตาย
นี่ไงนี่สามทาง
นั่นแหละนั่นแหละมันจะสะบัดไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 มันตายยัง
เดี๋ยวเพิ่งแกะเนื้อแกะเนื้อได้พอ
ให้มันตายก่อนใจเย็นๆ
ไม่ตายเลยเหรอป๋าไม่ไม่ไม่
ปล่อยมันตายเลย เพราะไงก็ต้องแทงเหงือกมันอยู่แล้ว
อืม มันอยู่ในสวิงเราแล้วเพราะเบ็ดมันพันไงเราไปปลดตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันพัว
ใจแทงเหงือกมันอยู่แล้ว แทงเลือดออกไง
ข้าวอ่ะ
อืมแผนกกับข้าว
เอา
แผนกกับข้าวครับ
ได้มาละ
ได้อยู่ครับ
ค่อยแกะไป
แหมมันโดดสะใจดีปั๊บขึ้นมาเลยว่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะครับ
หลายปม
มันนี่เห็นไหมมัน
โอ้ ยยังไม่ยอมตายไหมเนี่ย
ใช่ใช่อย่าไปปลดเบ็ดไม่ได้พอเราพอมือเราจะไปปลดเบ็ดมันจะสะบัดแบบนี้แหละเรียบร้อยเลย
อืม มันจะแผงฤทธิ์อีกมันจะแผงฤทธิ์อีก
นะครับ มันบทเรียนมันมี ตัวอย่างเยอะ
คลิกมือเลยแล้ว โอ้
ครับ
อืม
สละนะครับไซส์สวย
ใช้นี่กี่โลไต สามโล
ได้ปะ
สองโลมีตัวเลขบอกอยู่
ฮะเหรอ
มีเขาบอก มันชั่งน้ำหนักในตัว
อ๋อ โอเคครับผมสนุกสนาน
ครับขอบคุณครับ
ไซส์กิโลนะสองโล
สองโล
สองโลครับ
มาผมเซลฟี่ให้
อืม เบาๆกันเนาะเบาๆอ่าเราก็ถือว่าเป็นกำไรไป
เบาๆครับเบา
ตกปลากันข้าวกันต่อครับ
ๆพอแล้ว
แจ๋ว
เลิกแล้วเหรอ
เอาลง
เอาด้วยเหรอเอาด้วยเหรอ
ลงถังไหม
ไม่ได้มันต้องคนละตัว
จะจะแทงเหงือกไหมนะ
ของใครของมันนะ
ไม่
ปัก
แทงเหงือก
ตายใช่ไหมแต่ถ้าเอาลงห้องก็ไม่ตายใช่ไหม
มันป่านนี้แล้วไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือถ้างั้นกรีดไอ้นั่นเลยดีกว่า
โอเคครับ
รีดเลือด
<laughs> เขาลงถังเลยดีกว่า
รีดเลือดเลยดีกว่า
เออ ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก ฮะ
เอาเหยื่อแล้ว
โดดป่ะ เหลือสเหลือสายเดียวเหรอ
สายเดียว
อันนี้เก็บเลยครับปวดเลยปวดเลยอ่าสวิง ฮะ สละป่ะ
กระโดดแล้วเดี๋ยวขับไป
โดดเหรอ นะเอาสวิงอยู่บนหลังคา ปลาปลาเห็นโดดเห็นโดดแล้ว
ดีนะไต่สตาร์ทเรือพอดีเลย เกือบหมดนะ
<laughs> เหรอ
เกือบหมดนะอัดอัดทิ้งไกลเลย
เออหวดหวดได้หวดไม่
โอ้มันหลุดในหางนี่หลุด
โดดเหรอ โดดตัวใหญ่อะ โอ้นู่นไง
อินซีไม่ใช่เออ
ไหนไหนไหน
ไม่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 
เล้งเหรอ
ไอ้ ไอ้เล้งไอ้เล้ง
ไอ้เล้ง
อ๋อ
หวดเลยครับหวดได้หวดเลย เดี๋ยวมันสะบัดหลุด ไม่น่าหลุดหรอกสามทางโอ้โห เล่นกับขวดนู่นน่ะสมน้ำหน้ามัน
เล้ง
เอ้ยมันดีดอย่านะบางครั้งมันก็หลุดนะ อ่า
เลี้ยงอะ
มันแอบดูอยู่เลย
เออไม่รอดทางไหนวะ
มันล่างข้างหมดแล้ว
<laughs> ตอนตัก
หลุดแล้วเจ๊
ฮะ
หลุดแล้ว
น่าผมว่าแล้ว มันก็ไม่แน่เห็นครั้งทุกครั้งเดี๋ยวมันก็หลุด หลุดจริงๆด้วย
อืม
โอ้ยปากเนาะปาก
ลากไปตรงไกลลองดู
ผมว่ามันไม่เกี่ยวโดนปากโดนตัวมากกว่าโดนปาก
ปลามันโดด ไม่มันมันกามันแข็งปลาพวกเนี้ย
นะ
โอ้ยตายเลยมือสวิง ไม่น่าพูดเลยบางครั้งมันก็หลุด อ้าว ขึ้นผมเห็นนะเมื่อกี้ได้มาสองตัวแล้วปล่อยไปตัวหนึ่งอ่ะ
ปล่อยปล่อยหมอ
โอ้หลุด <laughs> มือพลสวิงเกอร์เลย
ไม่ใช่ของเรา
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ของเรา
ตายแล้ว
อะไรอีก
หลุดเฉยเลย
ฮะ
หลุดเฉย
นี่อย่างวะ